มามามาเปล่าหรอกแค่ไม่อยากมาชนกันเอง แต่ว่ามาไหนๆน้องเขาอยากกดด้วยกัน ไป ใส่ของผิด น้องโอ๊ตหัวแคนล็อกสตาร์แต่ใช้ชื่อว่าเจมินาย
I am the earth.
To another dimension opens now.
ทีม อุ้ย นักเก็ตปลานักเก็ตปลา
The door to another dimension opens now. This is the source of all powers. The door to another dimension opens now.
ถ้าได้เปรียบต้องทำให้เจ็บ ต้องทำให้เจ็บที่สุด
Do you feel death by a thousand cuts?
The thrill of battle.
ถ้าได้เปรียบต้องทำให้เจ็บที่สุด
It's all I have left.
ผมไม่มีแฟนนะ ผมโสดอยู่นะ
Battle.
The door to another dimension opens now.
ทำไมเงินไม่เด้ง โอเค เด้งอยู่แต่ช้าหน่อย พวกโอเพ่นฟอร์ดนี่โดนดอกละ4ตัวไปนี่แม่งแห้งอะผมบอกเลยแห้งแน่นอน แล้วผมอัพเวล4ตั้งแต่ต้นเกมเลย กิลล็อกสตาร์อยู่ข้างล่าง2คนเลยนะ แต่พวกนี้มันท้ายเกมมันโหดอยู่แล้ว
Dimension opens now.
ปล่อยมันไป อุ้ยเหี้ยฟอเรน อะไร amulet ชิ้นเดียวมึงแทง โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยกูแตก โอ้ อุตส่าห์ตั้งบอร์ดแข็งๆเอาไว้ต้นเกม มาเจออย่างนี้ เศร้าใจเลยว่ะ ต้องขายดาร์ซี่ทิ้งเลย
Aim. Fire.
กลายเป็นเลือดเหลือ89เลยโดน บ้านเมื่อกี้ตบไปโอ้โหฟอร์เรน2ดาวแล้วเหรอฮอทดอก เฮ้ย ดวงทำด้วยอะไรอ่ะฟอร์เรน2ดาว amulet บ้านเมื่อกี้เลย
Aim.
ที่กระทืบผมไป โอ้โห ไอเทมคู่บ้านคู่เมืองกูมาอีกแล้ว re rank ตอนไหนครับพี่รีไปแล้วครับ รีไปแล้ว ไอเทมคู่บ้านคู่เมืองกูมาอีกแล้ว
Aim. Fire. Aim. Fire.
Huh? No matter how strong the wind, I will not be blown away.
The door to another.
I am heaven's will. Mercy's only for the deserving.
Huh?
โอ้โคตรเกลียดไอเทมชิ้นนี้เลย
Mercy's only for the deserving.
มันไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
Death by a thousand cuts.
The sun shall.
I am heaven's will.
โอ้เล่น
The sun
ลูสติกเนี่ย
shall vanquish darkness.
I
ของโอเคอยู่
am heaven's will.
โหยืนอย่างนี้แม่งโดนแทง2ตัวทุกรอบเลยว่ะไม่ดีละ คนแม่งเอาฟอร์เรนมายืนตำแหน่งนี้บ่อยจัง เพื่อ ไม่ได้เข้าไปเล่นนานมากแล้ว ตั้งเป้าหมายไว้ top ไหนพี่ แค่ติดกระดานอะแค่ติดบอร์ดอะ ผมไม่โลภมากอุ้ยผมอยากได้ rank break นะ อยากได้ rank breaker จังเลย แต่โอ้มาใจ rank breaker เอาอะไรดีวะ
I feel a
Mercy's only.
Kneel before your master.
เอาโอ๊บดีกว่า โอ๊บมีประโยชน์มากๆเลยตอนหลัง พอเล่นเปิดแทง
No matter how strong the wind, I will not be blown away.
โอ๊บเปิด แทง เดี๋ยวจะเหมือนรอบที่แล้ว เดี๋ยวจะเหมือนรอบที่แล้วกูไม่มีพลังงานเลยเอามาก่อนดีกว่า แต่จริงๆ rank breaker ดีนะต้นเกมอ่ะค่อนข้างดีเลย โอ้กูยังแพ้อีกเหรอเนี่ย แต่เหมือนจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าน้องโอ๊ตเขาอยากจะแพ้ต่อเนื่องนะครับ ผมไปทำให้น้อง โอ๊ตเขาชนะแล้ว
The door to another dimension.
I
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
am heaven's will.
Let me do this. You'll just mess it up.
กลัวแรงเบรกเกอร์จังเลย
The door to another dimension opens now!
ที่หนึ่งเลือดร้อยเต็มหมดเลยเหรอ เกินไปวะ
Another dimension opens now!
อู้ทำไมแทงขวาวะ ฟอร์เรน โอเคได้แทงก่อนสวย ชนะกับเขาเป็นสักทีนะ
Huh? No matter.
The Underworld's wrath cannot be stopped. Do you know true fear?
No matter how strong the wind, I will not be blown away. Phew.
อุ้ยมันมีต่อเกิดด้วย มีก่อเกิดด้วย แทงก่อนเร็ว อึ๊บ อื้อหือ ขอพลังงานอีกชิ้นหนึ่ง
This is the sword.
Huh?
ขอพลังงานอีกชิ้น หนึ่ง
Someone help me with this wind!
อีกชิ้นหนึ่งขอเป็นสร้อยก็ได้ หรือว่าเกาะเหลืองก็ได้ เดี๋ยวผมจะโชว์ความยิ่งใหญ่อลังการของนาคอสให้ดูเลย เธอแตกพังแล้วพี่ไง รู้แล้วแหละว่าจะเล่นแพ้ต่อเนื่อง แต่จริงๆพี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะแพ้นะ แต่แม่งดันแพ้เองอะเอ้ย เชี่ย อีกอันแล้ว อยากได้พลังงาน โอ้ element ขายทิ้งไปหมดแล้ว ไม่ได้เล่นอะ ตอนนี้ไม่ได้จัดเล่น element อะ
Life is
Speak my true name.
โอ้โห
Grow up, grow strong.
คือผมไม่ได้อยากจะเล่น element นะ แต่ตัวมันขึ้นอะ
I will be your eternal torment.
The time has come for me to return.
ซื้อไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยคิดอีกที แต่ผมคิดว่าไม่เล่นอยู่แล้ว Element อะ
No matter how strong the wind, I will not be blown away.
เพราะเมื่อกี้เล่นไป แล้วเดี๋ยวมัน ซ้ำ อุตส่าห์เอาลอเรียวไว้ข้างหลัง ดันเสือก เดินไปข้างหน้าให้เขาไอ้ skill อีก โอ้ยฮอทดอก ฮอทดอกที่ฟอร์เรนต้นเกมเลยนี่หว่า นอร์แมนทุกบ้าน
Hey, listen.
Magic pervades everything.
อยากได้อลิสจังเลย จากใจเลยอลิส
The Underworld's wrath cannot be stopped. Wrath cannot be stopped.
อลิสอยู่ไหน เหลือ17ตัวก็เยอะอยู่นะ ทำไมไม่ขึ้นเลยวะ ทำไมเดี๋ยวนี้คนเล่นแต่นอร์แมนกันนะ เห็นเยอะมากตั้งแต่ซีซั่นที่แล้ว นอร์แมนมันเก่งต้นเกมครับ มันเป็นตัวแบก
Who wants to play a game?
น่าจะไหวอยู่
Do you need a friend? <laughs>
This is the source of all powers.
ไอ้เหี้ยเขาเอาฟอร์เรน อ อก
Water is the origin of all life.
ไม่ใช่แล้วฟอร์เรน
Justice reigns
โอ้ยเหี้ยคิดถึงบัตรอัพดาว
supreme.
คิดถึงบัตรอัพดาวจังเลย ก็เลยตัดสินใจไปละ ช่างมัน แรงเดิมฮะ ยังไม่ขยับเลย ไดมอนด์
Magic pervades everything.
The thrill of battle.
อุ้ย
Justice reigns supreme. Justice reigns supreme.
เชี่ย ผมเอาเกือบแล้วแอนเนสเกือบโดนจิ้มแล้วเมื่อกี้ผมเอาแอนเนสหลบทันไม่งั้นโดนแรงเบเกอร์สลับนี่ แอนเนสตายก่อนนี่ลำบากเลยนะ
Magic pervades everything.
The underworld's wrath cannot be stopped.
โอ้โหเอา จริงเลยเหรอ จัดวิทให้พี่เลยเหรอโอ้โหและ item ดีด้วยดิ
Speak my true name.
บ้านนี้ก็ item ดี
I dare you.
แตกแปดอย่าแหกปาก
Thank you.
เฮ้ย
Thank you.
กิลเองจัดบิทสองเลยเหรอ บิทสองคนเลยเหรอ
Magic pervades everything.
กดดักได้เลยครับ ใครอยากเล่นด้วยกดดักได้เลยนะ ขอดีๆ เฮ้ย
I feel alive.
จริงๆถ้าเอาสร้อยมาให้ลูเมียเปิดบึ้มได้เลยนะเนี่ยแต่ว่าตานี้ตอนแรกผมจะไม่ได้เล่นลูเมียอยู่แล้วอะ
Hey, listen.
I feel alive. I feel alive.
นาคอสไป นาคอสเน้นได้ skill ครับ นาคอสสายเวทนะเดี๋ยวนี้เขาเล่นกัน เทรน2ดาวเฮ้ย อุ้ยตายหมดนะน่ะ มันมีอีกลูกมันมีอีกลูกบอกเลยว่ามันมีอีกลูก อุ้ยโชคดีมันตายก่อนอุ้ยเกือบแล้ว ถ้าจังหวะเมื่อกี้นี่แบบว่า เราไม่สามารถทำมันตายจังหวะที่มันกำลังบอลนะผมแตกเลยนะ2ตัว ผมไม่เล่นบิทอยู่แล้วตอนนี้ ใจผมไม่ได้อยากอยู่กับบิท แต่จริงๆไปบิทก็ได้นะ เมื่อกี้ได้หินบิทมาด้วย ผมไม่อยากเล่นบิทแล้วผมเบื่อ
Huh?
เอามาใช้ก่อนก็ได้
No matter how.
Life, such a precious, delicate little thing. The hunger never ceases.
เทน2
It's all I have left.
ไม่ไหววะโดนมาบ้านเนี้ย เออ มึงสับถี่เกิน บีทแน่นอนตรงนี้นั่นไงโอ้โหบีททุกบ้าน บีททุกบ้านตรงนี้กูโยกไปบีทบ้างดีกว่าอุตส่าห์ไม่เล่นบีทแบบคนอื่นเขา
How may I help you?
I've been waiting for this.
The door to another dimension opens. Now!
I've been waiting for this.
The Underworld's wrath cannot.
Relax. I'm not going to.
I've been waiting for this.
Grow up, grow strong.
I've been waiting for this.
ห้องเต็มเลย เออบ้านแถวบ้านหมาเยอะชิบหายโคตรน่ารำคาญเลย เป่าไม่สวยเลยเพต้าทำไมไม่เป่าซ้ายวะ ฮอทดอก แถวบ้านหมาเยอะ พี่นิ้วเป็นไงบ้างนี่เป็นอย่างนี้ เข้าเฝือกอยู่ใช้มือข้างนี้ไม่ได้นะครับล้างตูดยังไม่ได้เลย
The Underworld's wrath cannot be stopped.
ไม่ต้องหรอกเนาะบีทอะ ขี้เกียจไปอะ ผมมีคอมโบในใจอยู่แล้วผมไม่ได้อยากเล่นบีทอะ พวกเทน2ดาวนี่เยอะจังวะ รอบนี้เป่าโดนย้อนแล้ววะนะ ไม่โดนนี่หว่า ไม่เป็นไรเอาเคสก่อนก็ได้ เข้านู่นเลยเข้านู่นเลยปับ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  ฉี่ตัวเดียวทำอะไรไม่ได้แล้วเพต้ากูตีไกล อุ้ยยังไม่แตก
Did you know? Crashing waves and blood.
โอ้ยขึ้นถี่เหลือเกินนาคอสกูไม่น่าอัพ บัตรเลย
Not going to hurt you
ขึ้นถี่เหลือเกิน
much.
It eat or get eaten.
เฮ้ย ทำไมเอายอนขึ้นหน้า กันแรงเบรกเหรอ ชัวร์ มีคนแรงเบรกซ้ายขวาเหรอ รี ซั่นแล้วเหรอครับ
Not going to hurt you
ไม่ได้เข้ามานานแล้วใช่รีซั่น
much.
เล่น TFT ไหมเล่นอยู่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอ ผมเบื่อเซตนี้ผมไม่ชอบ TFT ซีซั่นนี้มันไม่สนุกอะผมก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใคร ไปงานเกมอาจจะเจอผมนะบูธ TFT อะเจอผมบอกเลย ตอนนี้บีทเหลือ1 2 3คน เดี๋ยวเราจะเป็นคนที่ เอาชนะให้ได้ โดยไม่เล่นบีท มาอีกแล้วไอ้เหี้ยนะคอส
Lights.
Who wants to play?
Yeah! Victory means truth.
โอ้แต่ไม่มี ถ้าผมเอาไอ้นี่ออก2ตัวจะไหวไหมวะ
Play a game.
พลังงานมันน้อยอะถ้าผมเอาออกมันจะไม่ไหวลืมเอาสมุดเขียวให้มาด้วย ไม่เป็นไรได้อยู่ ฮอทดอกแบบจุกๆเอาสมุดเขียวโยกให้มาดีกว่าแล้วก็อันนี้ให้เพต้าได้ละ อันนี้ให้เพต้าถูกแล้ว อันนี้ให้เทนดีกว่า นี้ให้เทน อันนี้ให้ เพต้าอย่างเงี้ยดีแล้วเว้ย อันนี้ให้ ตัดเลือดเยอะเกินไปแล้ว เอานี่ดีกว่า ไกอาให้เทน
Knights, to me!
I want this to be fun for the both of us.
I Heaven's will.
เฮ้ยแล้วม้าไปไหนอ่ะ ม้าตายเร็วจังอ่ะ เชื่อม้ากูตายไวมาก อุตส่าห์เอาล็อกชิลยัดให้ม้าเพื่อให้ม้าไม่ตายไวนะ ใส่4 support ด้วยเนี่ย ยังตายไวเลยเหรอวะ
Justice reigns supreme.
อย่างวะเนี่ย
จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
Don't worry, I won't bite.
Light is fleeting. Darkness is forever. Life, such a precious
The universe unfolds around me.
Life, such a precious, delicate little thing.
เหลี่ยมสวยจัด เหลี่ยมสวยจัดฮอทดอกถึงการละอวสานแล้วบอกเลย เหลี่ยมสวยจัดเหลี่ยมผมสวยจัด เทรนทุกบ้านไอ้เหี้ย ยกเว้นของกู1ดาวง่อยๆ เอาละ เอ้า โอ๊ตไปไหนแล้ว เฮ้ยยังเหลือลูกน้องอยู่ ยังเหลือลูกน้องโอ๊ตอยู่คนหนึ่ง1ดาวกูเยอะจังเลยอ่ะเดี๋ยวผมว่าผม
Don't worry,
จัด บ้านนี้ใส่หน่อยดีกว่า
I won't bite.
Life, such
อุ๊ย
a precious, delicate little thing.
อุ้ยเฮียสวยแล้วสัตว์ แย่แล้ว แย่แล้วแต่ม้าผมมีตัดเลือดอยู่ อาจจะไม่แย่หรอก ม้าผมมีตัดเลือดอยู่นะ มึงตายซะ ม้ากูมีตัดเลือดอยู่ห้ามดีดอ้า แต่ก็ หมาผมเหลือเยอะกว่าเรียบร้อยครับ จบปะ ไม่จบว่ะ มันถึกจริงๆแต่ตอนนี้ ล็อกสตาร์ไปแล้ว2 คน แต่เราต้องเก็บที่1ให้ได้ แตกค่ะ <laughs> จริงๆเมื่อกี้เราต้องเอาเทนไว้ตรงนี้ด้วยนะแต่ผมยกไม่ทัน ดึงกลับมาไม่ทัน
Such a precious, delicate little thing.
Aim.
แต่ว่าอย่างน้อยเพต้าผมได้เป่าเข้าม้าเขาอยู่ไงก็เลยค่อนข้างคุ้ม เพต้าไม่2ดาวเนี่ย เหตุผลที่เพต้าต้องใส่ของนี้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาเป็น demigod นะครับเนี่ยเห็นปะแต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน combo ละ ผมจะต้องเล่นแบบชาญฉลาด เฮ้ยเขาเล่นแค่เวล8เหรอวะ เลเวล8เขาตบเราได้เหรอเขาตบสำรองเราได้เหรอเวล8เทนกู2แบบเขาแล้ว อีกแล้วเหรอ แล้วดู item ผมดิ นาคอสน่าจะดีสุดแล้วทั้งนั้น
จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
The door to another dimension opens. Now!
เฮ้ยทำไมจัดหมากอะไรวะน่ะ
จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
เต็มหน้าเพต้าเป่าแบบเต็มหน้าโอ้โหแต่ไม่ไหวเหรอ ไม่ไหวจริงดิ ไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ โอ้เจ็บเจ็บ อุ้ยเพต้าผมเป่าสวยมากเลยนะ แต่ม้าไม่ไหวอะม้าตายเร็วมาก ม้าผมไม่ได้ไอ้นี่เลยไม่ได้ดีดเลย อาจจะต้องเอาสีซับออกแล้ว ตอนนี้พลังงานไม่สำคัญเท่าเกาะ ไม่สำคัญเท่าเกาะเกิดคิดว่านะ ว่าเกาะเกิดสำคัญกว่าแล้วว่ะ อยู่ไหนวะ โอ้โห เอามาก็ได้
The future of Mist Island is in my hands.
กดผิด โอ้โหเล่นมือเดียวแม่งโคตรลำบากเลยพี่น้อง โอ้ผมจะหาเดมอนฮันนะผมหาไม่เจอว่ะ แต่อย่างน้อยตานี้ม้าผมมีก่อเกิดไม่น่าตายแล้ว น่าจะชนะได้อยู่ นี่ไง ยังไงเกาะเกิดก็สำคัญนะครับแล้วรอบนี้เฟต้าผมก็เป่าจริงๆก็เป่าจุดเดิมนะแต่รอบเมื่อกี้ตายเร็วมาก เทผมใส่ไกอาแล้วก็เลยถึกขึ้นนะครับ ตอนแรกผมจะโยกไปเล่นเดมอนฮันด้วยนะแก้ทาง แต่หาวอลไฮกับ เออร์ลอไม่เจอ นะครับแต่ไม่เป็นไรจบหนึ่งอยู่สวยงามครับ จบหนึ่งอยู่สวยงาม ไป commander แล้ว44แต้ม combo นี้ก็ยังใช้ได้ผลอยู่เนาะ สุดยอด
Fearless.